ปัญหามีทุกวันแต่อยู่ที่เราเราจะอยู่กับมันได้ไหมเราจะแก้ไขมันได้ไหมเราจะไปยึดติดกับมันไหม อืมหมู่บ้านนี่กัน หลายอย่างอยู่อืม แต่ว่าบางอย่าง ปัญหาหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในองค์กรอะไรมันจะทำให้เราเรียนรู้ว่า คือเราอ่ะเป็นคนที่แบบว่า ทำงานกับบริษัทโตเกียวมิวสิกเราให้ใจมากแต่ถ้าวันหนึ่งเราโดนเอารัดเอาเปรียบมาก เราก็จะทำพอดีพองามเพราะว่า อย่างที่บอกเพื่อนฟินแลนด์เนี่ยทำงานเนี่ย ทำงานในในบริษัทโตเกียวนี่ หรือเป็นผู้บริหารนี่สรรหาแต่งานให้ลูกมีงานกันแต่ว่า ใครนี่เมื่อยเนี่ยข่อยบ่ย่าน ข่อยบ่ยานข่อยย่านแต่บ่มีงานให้ลูกโตเกียว แต่ร่างร่างสิ่งร่างอย่างข่อยก็รู้สึกว่าข่อยเสียใจอยู่แต่ว่าบางอย่างข่อยก็สู้ต่อไปเพราะเขาได้เฮ็ดแล้ว แต่ในเสียใจนี้มันก็พูดไม่ได้หรอกมันก็พูดออกมาเป็นเป็นภาษาหรอกแต่ว่า เราน่ะเสียใจอยู่แล้วล่ะเราทำงานเรา เราเพิ่มแต่ความเขาเรียกว่าอะไรอันใดงานหน่อยงานงานใหญ่งานหน่อยเขากับงานลูกๆโตเกียวมิวสิกแต่ว่าพอมือนึงบางอย่างให้ข่อยรู้สึกเมื่อยเขาอาจจะอนาคตอาจจะยุดเฮ็ดก็ได้มันก็เป็นไปได้เหมือนพี่น้องเพราะรู้สึกว่า เราให้อย่างเดียวแต่เราไม่ได้รับ เรารู้สึกว่าเราหนักแล้วเราก็อันนี้ไม่ใช่พูดเรื่องกำไรนะกำไรมันมันอยู่ได้สบายๆแต่ว่าถ้าวันหนึ่งมันเกินเกินที่บอสบิ๊กจะเขาเรียกว่าอะไรจะจะจะแบกเป็นเดอะแบกเนี่ยบอสบิ๊กอาจจะ บอสบิ๊กอาจจะ ซีโรงังเข้าป่าแล้วก็อาจจะไปทำอย่างอื่นก็ได้อันนี้ใครก็จะไปรู้เพราะว่าบางทีมัน เราก็ไม่ได้ว่าเราจะมาร่ำรวยเพราะทำอย่างนี้แต่ว่าเราทำเพราะทำทุกเราทำเพื่อทุกคนจริงๆขอให้เพื่อทุกคนอีหลีแต่ว่าถ้าเกิดมือนึงทุกคนไปเพื่อข่อยข่อยโอกาส บายคือกันแต่ว่าในวันนี้พูดแบบนี้แล้วเพราะว่ารู้สึกว่าหลายๆสิ่งอะไรอย่างมัน มันไม่ ไปตามแนวทางกับที่เราวางไว้เนาะ พอว่าเฮาอย่างที่บอกว่าข่อยไล่สดอยู่บ้านข่อยกะ ข่อยก็บ่ได้ลำบากอีหยังข่อยก็บ่ได้เป็นอีหยังแต่ว่าถ้ามื้อนี้ข่อยขาดกำลังใจข่อยอาจจะขี้คร้านให้ก็ได้ ค่ายโตเกียวมิวสิกข่อยอาจจะขี้คร้านให้ก็ได้อันนี้พูดตรงพูดตรงก็ให้ได้ยินกันทุกคนเลยว่าในอนาคตค่ายโตเกียวมิวสิกอาจจะไม่มีก็ได้อาจจะเป็นบริษัทขายของเพื่อยังเพียงจำกัดขายแต่ของนี่พนักงานไม่หาคนพ่อจบ ไม่บ่ล่ะเพราะเราก็ฝากถึงลูกๆว่าให้กระตือรือร้นแล้วก็ศิลปินนักร้องแดนเซอร์เราให้อยู่ในความพอดีนะครับผมซึ่ง อยากให้ทุกคนกระตือรือร้นเพราะทำให้หมดแล้วทุกอย่างแล้วมีกินมีใช้อย่าขี้เกียจ อย่าขี้เกียจอย่าขี้ขานอย่าอู่งานอย่าเกี่ยงงานเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็สัมผัสอะไรหลายๆอย่างก็อุ้ยรู้สึกว่าอุ้ยท้อว่ะ มาเห็นอย่างนี้แล้ว ท้อจะซึมหรอก แต่ลูกท้อก็มีไปให้ลิงถือเราไม่ใช่ลิงไงเราเป็นเราเป็นอะไรล่ะเราเป็นคนแล้วเราก็ห้ามท้อ น้องบี้เปิดเสื้อหน่อย เกาหลีเกาใจ จมไปอันนี้จมไปซื้อย่ำเมื่อกับจมไปซื้อให้คือเก่าอะล่ะ พูดแบบนี้ลูกน้องมีนานจริงๆผมพูดไว้ตรงๆว่า ในอนาคตผมอาจจะหยุดทำวงก็ได้เพราะว่าผมไม่ได้รวยเพราะทำวงดนตรีแต่ผมทำเพราะผมอยากทำผมใจรักจริงๆผมอยากให้ทุกคนมีงานแดนเซอร์มีงานนักร้องมีงาน แต่ถ้าวันไหนผม ใจท้อน่ะ ผมจะหยุดทำและผมจะทำแค่บริษัทโตเกียวมิวสิกรูปแบบที่รับโฆษณาอย่างเดียวฉันไล่ส่งขายของซื้อมือหนึ่งฉันได้เงินจากล้านเอาไปซื้อแต่ฉันไปออกวงดนตรีวงดนตรีนี่ติดลบไปแล้วเป็นแสนแล้วเป็นแสนก็ทำเพราะอยากให้ลูกน้องมีอยู่มีกิน ถูกไหมแต่อันนี้ งานหลายกับจมงานเยอะกับจมกับเป็นออกออกสังออกเสียงก็สิมาอยู่เนี่ยก็ว่าโอ้ยงานจะมีไหมงานจะมีไหม งานมีเดือนหนึ่งยี่สิบขาดไปหางานของก็ยัดใส่อยู่วินของก็หาหมองใส่ connection ของเราของก็ยัดงานใส่แต่พอมาแบบแบบว่าโอ้ยขี้เกียจทำโอ้ยอันนี้มีข้อแม้มีแม้แต่ ก็เลยโอ้ย แม่ก็ตือรือร้นช่วยช่วยเราเลยแถมยังมาดึงเราลงอีกอืมก็เลยมานั่งคุยกันก็นาทีนาทีเขาคืออยู่บ้านอยู่อยู่ เขาคือบ้านขายของมามือนึงเขาได้จักล้านเขานั่งขายสามชั่วโมงเนี่ยเขาตกไปออกเดินทางอันตรายพอมันเงินเดือนละมันเท่าใดสี่สิบห้าสิบล้านเขาคนเอาตัวเงิน เออเพราะแล้วอันนี้เบ้าให้คิดเบ้าให้มีมีสติ เออถ้าเป็นบ้าคืนนี้นะเศร้าเห็นบัตุยางนะปีฤดูกาลเนี่ยขึ้นง่ายจะพาเบิดนะ เพราะเพราะว่ามันจริงๆอันนี้พูดจริงๆไม่ได้ว่าแบบว่าตัวแต่ว่า ผมอ่ะไม่ได้ผมไม่ได้มีบ้านมีอะไรตัวโตใหญ่โตเพราะผมทำโตเกียวมิวสิกนะ ผมทำคอนเทนต์ผมขายของผมมีรายได้อยู่ผมส่วนตัวอยู่แล้วแต่วงดนตรีคือผมทำเพราะใจผมรักแล้วก็ทำเพราะว่าอยากให้เป็นอาณาจักรโตเกียวแล้วก็เป็นคำว่าอยู่ด้วยกันสร้างรายได้ เออใครเข้าใจอยู่ได้อันเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเศร้าเศร้าเศร้าเห็ดไข่แล้วมาเห็ดผู้เดียวแล้วรวยกว่าคักร้อยเนี่ยนั่นมันก็เออขอยกระหนาคิดอยู่ได้พี่น้องแล้วเจอขอยกระน้อยใจจริงๆนะป้าดกูเห็นไหนน้ำบทสุคนประเดี๋ยวจังสิเพราะว่า มาต่อต้านมาขี่ข่านอยู่นี่ อัน งานหลายกับว่าหลายงานหน่อยกับว่าหน่อย ก่อนที่เปิดวงนี่มานั่งเช็คบอร์ดได้ว่ามีงานถึงกี่งาน คอยกับมีมีงานให้ทำทุกทุกวันคอยกับเปิดวงมากคอยกับเอ้า คือลูกน้องเรามันก็ถามว่ามีงานอ่ะกี่งานต่อเดือนเราก็เลยมีเต็มดูเปิดออกมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้างาน ยิ้มเปยเปยและวันนี้วงเรามันรุ่งเรืองเกิดขึ้นวันเดือนหนึ่งสี่สิบกว่างานเนี่ย เดือนหนึ่งสี่สิบกว่างานนี่พากันเหนื่อยพากันขี้ค้านพากันหาแต่วันหยุด เดี๋ยวปิดวงแล้วหยุดหยุดยาวแน่นอน คอยบอกเลย อีหลี คอยบ่เฮ็ดคอยก็บ่ลำบากเพราะว่าข่อยเขาเป็นคนขยันอยู่แล้วข่อยเฮ็ดน้ำใหม่ก็ไปหารับจ้างก็ได้ตัดอ้อย ตัดอ้อยอันเสียบมันก็ได้ถอดมันก็ได้ข่อยบ่ลำบากแต่ว่าข่อยเฮ็ดอยู่นี่คือ บุคลากรเรามันเยอะเราต้องไปเป็นทีมเราต้อง โชว์ on stage ต้องเลือดเราต้องสิบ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  อืม เมื่อไหร่ข่อยเมามากเลยข่อยก็จมมาแล้วโอ๊ยเศร้าเห็ดดอกเมื่อย อืมลูกน้องก็จะแม่นอีหยังแต่ละคนก็จะแม่นอีหยังบ่กระตือน้ำเฮาแล้วเบื้องกลุ่มปิดขายได้ก็ย่านฉันผู้เดียวฉันนั่งขายผู้เดียวศิลปินมันบ่ได้ขายอย่างศิลปินนี่แต่นี่กลุ่มปิดอันมือละสี่สาหาพันใบนั่นน่ะ มันมีผู้ใดเนี่ยมานั่งขายกลุ่มปิดซอยฉันเนี่ยบ่มีดอกมีแต่รอรับมาลัยรอรับมาลัยคือละสี่สาห้าหมื่นสบายทุกคน คนแบกรับคือผู้ยันฟินแลนด์ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรทั้งหมด นะบอกอยู่นี่ไม่ใช่พูดว่าติดลบหรือบ่นเพราะอะไรแต่บ่นเพราะว่าองค์ประกอบพากันมีแฟนคลับแล้วสบายหมดแฟนคลับเกิดจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แม่ฮักนั้นแตกกระจายเป็นโตเกียวมิวสิก ขี่ข้าน งานหลายเป็นเมื่อยเป็นจมนี่แดนเซอร์กับพ่อห่าว เอ้ากูก็ถอดให้มาสะดวกได้ใจกูก็นั่งมาขายของอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นอย่างนี้นั่งว่าอยู่นี่เขามึงเป็นหมื่นบ่ได้เป็นขาดทุนอยู่เนาะอันบ่ได้เป็นเมียอ้อมประเทศไทยปะนั่น อาพูดลาวแล้วบัดพูดไทยนิดนึง ใช่ไหมอันนี้พูดให้ฟัง เอฟ ซี ศิลปินก็ลองคิดเอาเองว่าผมเนี่ยพูดเกินจริงไหมอันนี้คนดูเหมือนยังเป็นพยาน เพราะว่าอะไร เหมือนกลุ่มปิดนี่ที่มีมาร้อยกว่ารอบนี่ผมบอกเลยว่าผมนี่ต้องยกยกความนี้ให้ตัวเองเลยว่าผมนั่งไลฟ์สดนี่ขายคนเดียวตลอดผมส่งลิงก์คนถึงซื้อผมไลฟ์สดคนถึงซื้อ ศิลปินขายนี่ชั่วโมงหนึ่งได้สิบใบ นักร้องขายชั่วโมงหนึ่งได้ห้าใบ มันไม่มันไม่เคยมีเลยว่าวันไหนที่ศิลปินคนไหนออกไปแล้วนักร้องแดนเซอร์คนไหนออกไปแล้ว ผมจะขายส่วนไม่ได้ไม่มีทาง เพราะว่ามันขายโตเกียวมิวสิกขายได้เพราะคำว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของจริง แต่วันนี้ถึงคำว่าเริ่มท้อเสียงใครมันดังมา ลดเสียงเด้อ แต่คราวนี้มาถึงมาถึงคำว่าท้อจริงๆเพราะว่า มันมันไม่มีใครไปกระตือรือร้นกับเราเลย เนี่ยอาณาจักรเสร็จผมเปิดเป็น จุด creator ผมไลฟ์สดทำคอนเทนต์รับบุคลากรใครอยากเป็นเด็กปั้นเอามามาปั้นทำคอนเทนต์สิ รับงานรีวิวกินเปอร์เซ็นต์ไปสิ ใช่ไหมนั่งอยู่ฟินคลับกินได้เท่าไหร่แล้วทุกวันนี้นั่งตาตีตาล้านฟินคลับ ทำงานอยู่สี่ชั่วโมง ควายนะเอาเวลาที่ข่อยจะได้เงินอะไรนะมัดเจียดออกมาเห็นงานส่วนร่วมดิแต่ว่าถ้าวันหนึ่งไม่เห็นคุณค่าของค่อยค่อยก็จะ bye bye จริง อันนี้ไม่ต้องพูดเรื่องส่วนตัวแล้วถ้าถ้าปิดวงแล้วไม่ดีขึ้นก็จะคืนงานให้ทั้งหมดแล้วก็หยุดทำวง จะเป็นโตเกียวมิวสิกรูปแบบ อินฟลูเอนเซอร์ งานเยอะไม่ดีใช่ไหมงานเยอะขี้เกียจใช่ไหมเหนื่อยใช่ไหม มีข้อแม้ใช่ไหมแต่อย่าลืมนะว่าตอนพวกเธอจะมาเปิดวงนะพวกเธอ พวกเธอเอาฉันไปนั่งอยู่กลางประชุมแล้วพวกถามว่าบอสมีงานนะผมพวกผมเดือนละกี่งานพวกหนูเดือนละกี่งาน ป๊าดบอกคือยังเข้าสิงผมไม่ง่ายทำ เขากับว่าเปิดดูเลยเรามีงานให้ทำทุกเดือนแต่ว่า มันจะเยอะขึ้นเรื่อยนะดีใจแล้วจะมีรายได้เพราะหนูก็มีค่ารถค่าลานานี่แต่พองานหลายขึ้นมีแฟนคลับมีมาไล่ อยากนอนอยู่เฮียในเสือเขาโอนโอนมาไล่หายใส่บ่อยากเอาไปเต้นบ่อยากเอาไปร้องบ่อยากเอาไปเด้าบ่อยากเอาไปเบ้า คืนห้างก็มีแต่คุยกัน อืมแต่ภาพมาด่าฉันแบบนี้ว่าห่าวบ่มวนเลยฉันก็ต้องแก้นะขอบคุณขอโทษนะครับเดี๋ยวแถมเวลาให้นะ แถมเวลาให้ก็จมไม่ค่อยเด้เล่นเวลาเลยไปอีกลูกน้องเมื่อย โอ้ยข่อยว่ากูคือเมื่อยเทนอคุณยังอยู่เงี้ยกูคือบ่ไม่ปานนี้ อันนี้พูดถึงภาพรวมปีนี้ อืม อันนี้พูดจริงๆนะครับอันนี้พูดถึงภาพรวมว่า เราออกมาทำเป็นแบบ นั่งอยู่บ้านก็ดีนะ หรือเปล่าจังซีเมียแล้วมันก็มีโอกาสที่จะขายของคืนหนึ่งได้กี่สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบล้านทำไปเลย ข่อยว่าเวลาข่อยเฮ็ดบีบีแฟนเดย์นั่น กับเบคัมซีนั่นมือหนึ่งข่อยได้เงินจากสิบล้านจะว่า เอาอันนี้บอกแบบเป็นภาษาชาวบ้านเฮาเลยสิว่าอวดกับว่าอวดแต่ว่า ข่อยไปนั่งเฮ็ดปกตินี่ ข่อยติดลบเด้ข่อยได้คือละหมื่นห้าข่อยได้คือเจ็ดพันเด้ลังมือลูกน้อง บ่อิ่มหยังบ่อยากจกเงินจากของกินเขาก็ซื้อเขาเลี้ยงพาไปกินตีหน่อยซาไส้ แต่พอมือนี่มีแฟนคลับมันยังหลับเป็นไปทั่วไปทีบล่ะแปลงร่างอุลตร้าแมนแปลงร่างสกายคิกยังสิแม่ แล้วเราใช้ร่างกายหนักมากกับอะไรอย่างเงี้ยกับทำเพื่อทุกคนแต่เราไลฟ์สดขายคอเนี่ยเจ็บคอแต่คือไม่ต้องไม่ต้องร้องเพลงก็ได้นะ แล้ว คือลูกค้าโทรมาว่าน้องบิ๊กพี่จะจ้างไลฟ์ชั่วโมงละสี่แสนห้าไลฟ์พี่แบบสามชั่วโมงไปเลยแต่งตัวอย่างนี้อย่างนี้พี่ผมอะไรไม่ได้ผมติดงานวง เงินเก้าแสนถ่ายอยู่ข้างหน้ากับวิปัญญาได้เอาเพราะมีงานวง เขาจะบอกให้ฟัง ใครพูดอะไรว่าใครได้เงินย้อนวงอ่ะข่อยจีขอลองข่อยถิ่มเงินเป็นล้านนี่ไปนั่งฝ่อหน่อยเต้นเดินต่างเดืออยู่ ข่อยท้อ ห่วย แต่ขันทุกคนเป็นพร้อมใจข่อยเนี่ยข่อยสีสู้เลยเหนื่อยแค่ไหนก็ทำได้ฉันทำเพื่อพวกเธอได้ทุกคนแต่วันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันท้อ อืมก็แค่นั้นแต่ถ้าทุกคนแบบอุ้ยทำแบบลดทุกคน มาทุกคนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วยบอสแบนไหนหน่อยนะหลายงานหลายก็ช่วยบอสพอเบาหางานในห้องพอบออยากเห็นเขางานหลายเพราะเขาเป็นคนของาน ต้องสมที่ข่อยจะเฮ็ดนำแต่ถ้าเกิดเมื่อหนึ่งข่อยบ่สมก็สิเศร้าเฮ็ด บอกเลยข่อยสิเศร้าเฮ็ด ย่ำสูในสื่อบ้านที่ย่ำใจดีมากกับเฮ็ดคือเก่าเปลี่ยนที่แรกนั่นนะ อีหลีบ่เฮ็ดจังไหนพี่น้องงานถ่าเขาอยู่สามร้อยงานปีนี้มกรากุมภามีนาเมษาเต็มทุกเดือน แต่พูดให้คิด พูดให้คิดแล้วก็มีสติช่วยหน่อย อย่าเมื่อยถอถ้าวันไหนที่พวกคุณเหนื่อยนะสมาชิกอยู่ในวงนะสี่สิบห้าคนที่เต้นลองเนี่ยนะหันกลับมามองฉันวันหนึ่งนอนวันละสี่ชั่วโมงคนผสมเพราะอะไรเพิ่นกับอะไรได้ล่ะ แม่นแล้วเจ้าค้าตัวละชั่วโมงละสี่สามแสนกับเพื่อนสมเพราะอะไรเพื่อนจังใดเจ้าของเฮ็ดคือเพื่อนบอเฮ็ดบ่ได้กับเฮ็ดซ้ำเจ้าของใดอะไรดีที่สุดหน้าที่ของตัวเอง เปรียบเทียบแบบเพื่อนบ่ได้ดี คนสมเพราะอะไรเจนนี่ได้หมดแล้วชื่นเขาได้เงินเป็นร้อยๆล้านสมเพราะอะไรเขาจังใดเขานั่งไลฟ์สด ดึงคนเป็นหมื่นเป็นแสนอยู่กับเขาให้ได้นี่คือคนสมพอได้ แต่เจ้าสมเพราะใดสนั่นเจ้าก็เอาทำนันลาลาว่างั้นเจ้ามันก็คือกันเบิร์ดมันกับบ่มีคน หนึ่งคนสองคนสามมันก็จะเป็นหนึ่งเบิร์ดประเทศไทยนี่ นะให้คิดว่าเพิ่นสมเพราะใดเพิ่นถึงได้เขาสมอ่าเขาเรียกภาษาไทยคือเขาเหมาะที่จะได้เขาถึงได้รับสิทธินั้น แต่ถ้าเกิดคุณไม่เหมาะที่จะได้คุณยังไงคุณก็ไม่ได้ นะหนึ่งหมื่นสามพันคนวันนี้วินมาก วันนี้วินจริงๆใช่ก็พูดอยู่ดีบอกธรรมดาคนเบิงดอกครับบอกธรรมดาคนก็เบิงหาพันหันจมคนเบิงหลายรูด
หนึ่งหมื่นสามพันเลยหรอ จมโลจมซื่อ
บ่ได้ยิ่งเอ็ดเพราะค่ำ อืม แต่เราพูดจริงๆบอสไม่เคยบ่นเหนื่อยแต่วันนี้บ่นแล้วนะถ้าคนไม่เคยบ่นเหนื่อยคือหนักแล้วนะ เพราะว่าท้อไม่มีความไม่มีความกระตือรือร้นกับเราเลยเรา หนาวก็ฉันก็ไปนั่งรอ งานไม่มีฉันก็ไปปิดวิกยัดให้ ญาติว่าไม่เต็มยี่สิบงานหนูมีงวดรถหนูมีมอเตอร์ไซค์หนูมีผัวหนูมีลูก หนูมียายหนูมีพ่อหนูมีแม่เบิกก่อนแล้วหน้าสี่ซาห้าหมื่น เบิกสนามบายอย่างเขาบอยู่น้ำกับเอาไปเบิกสิลูกเอาไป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 เดี๋ยวค่อย
เบิกล่วงหน้าก็มี
ไม่เคยทวงด้วย
ยืมก็มี
มีมีทุกประเภท อืม
ปิดหนี้ให้ก้อนแน่กับมี
ปิดหนี่เคี้ยเจ้าหนี่ให้ก็มี มีหมดมันมีหมดมันมีหมดจริงๆแต่กลุ่มปิดอ่ะกลุ่มปิดนะผมพูดให้ฟังเลยว่ามันขายได้เพราะผมร้อยเปอร์เซ็นต์ผมบอกเลย
เคลียร์งาน เคลียร์งานค้างให้กับมี
เพราะว่าผมไม่เคยเห็นว่าอยู่ดีๆตั้งกลุ่มแล้วคนมาซื้อถ้าผมไม่ไลฟ์สดขาย เพราะศิลปินเองก็ไม่ได้มาไลฟ์สดแดนเซอร์ก็ไม่ได้มาจะมา จะไม่ได้ใส่ใจอะไรเพราะตัวเองก็ได้ค่าตัวอยู่แล้วได้อันนี้อยู่แล้ว อืม
มืออย่างมือวันพา
อันนี้บอกความจริงมือนี่มือขึ้นในศูนย์รู้สึกสูญและเสียใจเสียกำลังใจในการทำวง บอสมที่เขาแบบเอ้ยกระแสเลือดอยากได้งานมาสั่นของานมาเช็คเข้ามาสั่น ขันบอกงานบ่ผ่านยี่สิบงานสิบ่อยู่เด้ สิตัดสินใจไปอยู่หม่องอื่นเด้ก็มีได้จังสี่ มันมีถึงอย่างนั้นด้วยนะ เราก็เลยเอ้า เราก็เชื่อมั่นในความสามารถของเราว่าเรามั่นใจว่าเราทำงานได้เราเราพาทุกคนทำงานได้ผมก็เลย ทำอย่างนี้ไงครับเพราะคุณเรียกร้องว่าถ้าไม่ต่ำไม่ถึงยี่สิบงานเนี่ยหนูมีรายได้เนี่ยเดือนหนึ่งหนูต้องมีหมื่นห้านี่ไล่เขาฟังเรานี่ แต่มือนี่สูต้องเฮ็ดงานได้สามมือเนี่ยสูบ่เอาตี
ในในวันที่ถามยังยังยังไม่เปิดวงเลยผลงานเรายังไม่ออกเลยแต่ก็การันตีให้แล้วว่ามีงานชัวร์
ใช่เรา ชัวร์
จังไหนกับชัวร์
แต่เขาก็ฟาดเราด้วยอะไรถ้าไม่ถึงนี้เขาก็จะอยู่ไม่ได้
อ่าแต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้เลยว่าผลตอบรับเปิดวงเราจะเป็นยังไง
แต่ผมบอกว่ามันเปี้ยงมันดังคนมันจ้างงานมันเยอะมันเหนื่อย
อ่า
บ่มีไผบ่เหนื่อยดอกขันพูดบ่เมื่อยคืออยู่ในเบา อยู่ในเบ้าอยู่ในธาตุคือคนไม่มีเหนื่อยเลย ยิ่งรวยยิ่งเหนื่อยยิ่งดังยิ่งเหนื่อยยิ่งมีแฟนคลับยิ่งเหนื่อย จริงๆไม่มีคำว่าหยุดเหนื่อยถ้าหยุดเหนื่อยคืออยู่ในธาตุกับติดเตียงนั่นคือหยุดเหนื่อยของจริง นั่นแหละ หนาวไปได้กับ ไปนั่งเฝ้า ถิ่มเงินเสียเงินล้านไปนั่งเฝ้าวง อันนี้ก็บอกว่าเพราะว่าวงกับสร้างเสียงอย่างข่อยน้ำแต่ว่าก่อนจะเป็นวงก็ต้องข่อยเป็นคนเปิดวงถูกป่ะ อืม แต่ถ้าอันนี้อาจจะดราม่าแหละว่าอย่างนั้นอย่างนี้น้อยใจถึงมาพูดแต่พูดเพราะว่ามีความน้อยเนื้อต่ำใจในสิ่งที่รู้สึกว่าตัวเองน้อยเนื้อต่ำใจ เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับแต่เขาเขาจะรับอย่างเดียวแต่เขาไม่เคยให้ บุคคลที่จะรับอย่างเดียวเขาไม่เข้าใจหรอกแต่เราเนี่ยให้จนหมดที่จะจะให้แล้ว
ในในความรู้สึก
หมดอะไรตายอยากให้แล้ว
ในความรู้สึกของบอคือให้ไปให้ไปเมิดแล้วแต่พอกลับขึ้นมาคือเอ้าคือพอเห็น
ใช่ ฉันไลฟ์สดรับจ้างไลฟ์สดเดือนเดือนละสี่แบรนด์เนี่ยฉันอยู่ได้แล้ว
ค่า
อีกยี่สิบห้าวันจะไปหาบินเที่ยวต่างประเทศแต่งตัวไฮโซอยู่ปารีสจิบน้ำชารับโฆษณาใครจะเป็นใครจะเป็นสปอนเซอร์อันนี้เข้ามานะชั่วโมงละ อ่าห้านาทีแปดหมื่นห้านาทีสองแสนเขาก็อยู่เลยชีวิตใครไลฟ์สไตล์เขาได้ยังสิเบอร์เพราะเขาเป็น influ แต่เราทำด้วยความเราใจรักเราอยากทำองค์ประกอบองค์กรเราให้มัน ก้าวกระโดด ไปได้แบบภาพรวม อันนี้พูดจากหัวใจไม่รู้ว่าใครจะตัดไปดราม่าอะไรก็ช่วยไม่ได้จริงเพราะตัวเองเลือกที่จะพูดแล้ว ใครจะคล้องไปยังขึ้นมาพูดกันเอง
เออ
ถ้ามันคุยได้มันก็คงจะคุย นะจ๊ะพี่จ๋า
อยู่ว้าเหอะ
หนาวเนี่ยว่ะประเทศขอนแก่นมันอากาศติดลบโรตี
เรื่องอะไรนี่
ที่รอบแล้วมีหิมะตกนะจังหวัดจังหวัดมีหิมะตกนะ
เฮ้อ ผม
ขอนแก่นมีหิมะโว้
ผมพูดผมมันเกิดขึ้นหมดนะถ้าปิดวงเดือนมิถุนาถ้ามันไม่อะไรไม่ไม่ไม่ make sense มากขึ้นผมอาจจะคืนงานเจ้าภาพในปีถัดไปแล้วผมก็จะเอาคืนมาจำหมดแล้วผมก็อาจจะ เป็นผู้ใหญ่ฟินแลนด์ที่อยู่บ้านไลฟ์สดขายของไปไหนก็ไปทำคอนเทนต์นั่งทำคลิปเดียวแตก ร้านปึ้งสบายละรับรีวิวอย่างเดียว อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นอย่างนั้นได้หมดในวันที่มันมีอะไรบีบเรามากๆเกินไปโดยที่ซ้ายและขวาและหน้าและหลังไม่ให้ความร่วมมือเลยมันรู้สึกว่ามันท้อ กำลังใจดีๆจากแฟนคลับก็สำคัญและจากคนที่อยู่ใกล้ชิดคือคนที่ทำงานกับเราไปในทางทิศทางเดียวกัน มีแต่อยากได้ไม่อยากให้มีแต่อยากรับไม่อยากออกแรงมีแต่อยากเด่นอยากดังแต่ไม่ออกเต้นท่าว่าแสดง อืม แม่นบ่ล่ะขนาดบ่นในกลุ่มยังบ่นแค่นี้รับหลังจะไม่ด่าบอกเฮ้ยแบบบิ๊กแบบพยายามที่แรกมึงยังไม่ใส่กูดูเนาะแบบปอบมึงเอ้ย มึงมึงเป็นเพียงแค่มึงคักจีกสิเพศกลุ่มด่ากูในเบื้องหลังอีกล่ะ
นาน บอลาอันนี้
ว่ากูใส่งานหนักอีกล่ะ
คิดไปเองอันนี้บอลาบอมีดอกอ้า
มันมีอะไรล่ะแต่ในกลุ่มมันยังปากดีปะนี่
บอมีบอมีบอมี
อันนี้พูดว่าน้อยเนื้อต่ำใจจริงๆเพราะว่าโอ้โหทำวงมาแบบเอาอดหลับอดนอนเอาชื่อเสียงตัวเองนี่โปรโมทวงแทบตาย จริงๆอยากให้ทุกคนมีงานค่าตัวก็จ้างแพงกว่าใครในประเทศไทยนี่ด้วยซ้ำถ้าเป็นแดนเซอร์แบบเนี้ยไปบอกเลยค่าตัวสูงกว่าเพื่อนนะ ไม่ได้จ้างถูกนะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราทำแล้วเราก็รักเหมือนเดิม คิดถึงเหมือนเดิมเป็นเหมือนเดิมแต่ขอให้ทุกคนอยู่ในบทบาทของตัวเองซะหน้าที่ของตัวเอง
พูดแบบนี้เจ้าภาพจะระแวงนะบอส
เรายังไปเลย
<laughs>
<laughs> มันเรายังแต่พูดอยู่แล้วแต่ว่างานไหนผมรับไปผมมั่นใจว่างานผมเป๊ะแน่นอน
ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่เราก็พยายามแบบ งานออกมาดีแน่นอนอันนี้เจ้าภาพเชื่อได้ใช
หมายอันนี้หมายถึงปีหน้านะหมายถึงปีหน้านะแต่ปีนี้ก็ต้องต้องเอาดีๆก่อนนะ
่
เอาไหม บ่ต้องระแวง
เออ
ถ้าเจ้าภาพระแวงน่ะแปลว่ามันเหมือนกันกับไม่ระแวงเพราะ ถ้างานไม่ดีมันดีตั้งแต่ไม่รู้ไม่รู้เรื่องแล้ว อืมแต่ว่าผมไม่ปล่อยให้งานผมเสียอยู่ แล้วงานผมต้องสิบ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  คนในอยากบอกว่ากรรมยังไม่ทำงานนะแต่ว่า ผมอยากเตือนสติลูกๆที่คำว่าโตเกียวมิวสิกถ้าผมไม่อยากถ้าผมเห็นแก่ตัวผมไม่พูดอะไรเลยผมจะรับงานแล้วก็หยุดรับแล้วก็จะพอปิดวงแต่เนี่ยพูดให้มันพัฒนาพูดให้มันได้คิดพูดให้มันได้ทำตามนึกตามสิ่งที่เราพูด ไม่ว่าไม่ว่าจะอายุเยอะอายุน้อยในวงน่ะคิดตาม
บอก ไม่ได้พูดให้น้อยเนื้อต่ำใจบ่ได้บอกให้ เสียหายบ่ได้บอกให้แบบ
โอ้ยขันจะว่าทำนี่เครียดกับไปพูดโลด บัตรปาโนนิเวศโลด ไปเห็นหน้ามันคือไปดอกกันบริษัทเนี่ยไม่เคยด่าลูกน้องบริษัทโตเกียวไม่เคยด่าลูกน้องถ้าคุณไปเป็นบริษัทอื่นเนี่ยเขาด่าคุณมาสั่นตื้นซวยเขาก็ด่าแล้ว
กูออกมาโลกแล้วนะตี้นะตี้ออกมาโลกแล้ว
ห่วยเดี๋ยวแทนไม่ได้ก็ได้มือนี่ ว่าอะไรนิดนึง มองเฉยเขาจะเมืองดี นั่นล่ะ ไปยุดปลาผุนใครว่าเราทำนี่เครียดลายพิษตับลายลูกน้องฉันล่าออกที่สองคนกับล่าออกมาเราเดินแดนเซอร์ก็ได้ อืมก็กับบวชมากับมีมาหมดแล้วนักร้องออกกันเบิดวงกับมีมาแล้ว แต่ถ้าเกิดความถูกต้องคิดได้คิดตามจะคิดง่ายมากจะไม่โกรธเลย
ใช่ค่ะเขาเห็นเขาเห็นว่าบอสใจดีเกินไปยังไม่เห็นบท
ถ้าจะร้ายคือพลิกบึ๊บคือจบ
ว้าย
ทุกวันนี้ไม่ร้ายพอเหรอนี่มาอยู่อย่างนี้นี่ใจแข็งเด้อค่ะได้ผิดตับมากน่ะ
นั่น
ใจดีอยู่สามรอบจะนับหนึ่งจะนับสองจะนับสามครั้งที่สี่จะบาย